สวัสดีครับเพื่อนๆ ใครอยากเติมคุกกี้รันแบบเติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop เท่านั้นนะครับ ใครสนใจอยากเติมแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ ขอฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆ คนไหนเล่นเกมที่มี auto แต่ไม่มีเวลา ผมขอแนะนำนี่เลยครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับ ที่จะมาช่วยคุณให้สบายขึ้นนั่นเอง ปิดเน็ตปิดมือถือไปแล้วก็ยังช่วยฟาร์มได้นะครับ มีทั้งใน Android พี ซี iOS เลยนะครับ หรือใครอยากเปิดคุกกี้รันสองจอแบบที่ผมเคยทำก็ทำได้เช่นกันนะครับ ส่วนแพ็กเกจก็มีหลากหลายราคาตามกำลังทรัพย์ของเราเลยนะครับ แต่ถ้าอยากคุ้มค่าผมขอแนะนำ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ แพงกว่าแต่สบายกว่าสะดวกกว่า แล้วก็สเปคแรงกว่าเกือบ สาม เท่าเลยนะครับ ถ้าใครสนใจลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่โหมดนักสร้าง map หรือโหมดสร้าง map ใหม่ล่าสุดที่อัปเดตเข้ามาใน patch ครบรอบ เก้า ปีนั่นเองนะ ก็จะให้เพื่อนๆรังสรรค์ map ที่สร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละส่วนกันเลยนะ เริ่มจากส่วนแรกนะครับ สร้าง map นะอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ นี่สร้าง map เข้ามาแล้วนะครับ ผมเคยสร้างไว้ก็จะเป็นทางด้านซ้ายเนาะ ส่วนถ้าใครสร้างใหม่เนี่ยก็จะเป็นทางด้านขวานั่นเอง เดี๋ยวผมพาไปเลย ตั้งชื่อ map นะครับ อ่า ก็ตั้งไปเลยนะ เพื่อนๆอยากตั้งอะไรนะครับ อ่ะคำอธิบายเป็นไงอะไรอย่างนี้ map นี้เกี่ยวกับอะไรหรืออะไรก็ได้นะ แล้วแต่เราเลยนะครับ ธีม map เนี่ยกดเลือกได้นะ แต่มีอันฟรีด้วย แต่ว่ามันก็มีอันที่ต้องใช้ดาวอัญมณีซื้อนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะ map ไหนอะไรยังไงนะครับ เออของผมผมขอเลือกเป็นเอออันไหนดี อันนี้ละกันนะ เออนะครับ นี่เข้ามานะครับ เราจะเจอหน้าต่างแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ที่เป็นรูปเมาส์นะ รูปมือนะครับ ขยายได้อะไรได้นะ คืออิสระมากนะครับ อันนี้ก็ Object นะครับ ลบอะไรพวกนี้เนาะ เครื่องมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เยลลี่เนี่ย ก็จะมี pattern มีอะไรเยอะแยะนะครับ ให้เราเลือกวางได้เลยนะนะครับ อ่ะ อันนี้ผมลองสร้างแบบให้ดูก่อนเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ นี่เราสามารถวางได้แบบอิสระ มีตารางตารางอะไรให้หมดเลยนะนะครับ เอ่อ สมมุติถ้าผมอยากเลือกอันอื่นนี่ก็มี pattern ของดาวของอะไรให้หมดเลยนะครับ อยู่ที่เราจะวางนะว่าเราจะวางมันยังไงนะครับ แล้วยังไงต่อ อ่ะสมมติผมเอาหมีอ่ะแทรกแบบนี้นะครับ ก็ได้นะนะครับอ่ะสิ่งกีดขวางสักหน่อย เอาแบบนี้ละกันนะครับ อันนี้ผมลองสร้างแบบให้ดูก่อนนะ เออนะครับ ยังไม่ใช่ final เนาะนะครับ แบบนี้ เอ้ย โหมดนี้เนี่ยต้องใช้เวลานะ เพราะว่ากว่าจะสร้างได้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าก็ค่อนข้างนานนะครับ เราไม่สามารถวางทับได้ มันก็จะบอกแบบนี้นะ อ่า นี่ครับ ก็อาจจะวางยังไง อะไรอย่างนี้นะครับ ก็อยู่ที่เรานะ อ่ะผมเปลี่ยนเป็นหมีลุงวางแบบนี้ละกันนะครับ สมมุตินะ สมมุตินะครับ สมมุติว่าเราสร้างเสร็จแล้ว อ่า เราสามารถกดทดสอบมุมบนขวาได้ แต่เราต้องวิ่งเองด้วยนะประเด็นนะครับ อ่า สมมุติเสร็จแล้วนะ สมมุตินะครับ แล้วกดเลิกเล่นนะครับ มันจะให้ดูเลยนะว่าเออการวิ่งเราเป็นยังไงนะครับ เราสามารถมาปรับใหม่ได้นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เนาะ สมมุติเราสร้างเสร็จเนี่ยเราสามารถกดบันทึกได้ แต่ของผมมันกดบันทึกไม่ได้นะครับ อ่ะ แต่กดตรงนี้บันทึกได้เหมือนกันนะ นะครับ พอบันทึกได้เนี่ยเราสามารถเปิดสาธารณะได้นะ ให้คนอื่นทดสอบอะไรได้นะ แต่ว่าผมยังไม่เปิดนะครับนะ อ่า เดี๋ยวพาไปดูในส่วนต่อไปนะครับ อ๋อ ก่อนที่เราจะเปิดสาธารณะ เราต้องเล่นเองให้ผ่านด้วยนะครับ ประเด็นนะ เดี๋ยวมาดูในโหมดตรวจสอบกันบ้างดีกว่านะครับ โหมดตรวจสอบเนี่ยเขาจะสุ่มแมปที่มีคนสร้างแล้วก็ให้เรากดจงกดใจเราสามารถเปลี่ยนแมปได้แต่ใช้รอยเพชรผมแนะนำว่าอย่าเปลี่ยนเลยนะครับนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองวิ่งซักแมปให้ดูละกันนะครับ เอาแมปไหนดี เอ่อ แมปไหนดูนะสนใจแมปแรกแล้วกันนะครับ มาครับ แมปแรกนะ โอ้โห ขวดเรือแบบนี่ครับ คือด่านไม่มีอะไรเลย ด่านมีแต่เลือดกับลูกไฟเหรอ ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่จะทำนะ ด่านนี้เขาสร้างขวดเลือดกับลูกไฟเออเออนะครับ ประมาณนี้นะ พอเราตรวจสอบเสร็จนะครับ มีจะแบบกดใจใช่เลยหรืออาจจะยังนะ เออ นะครับ ให้เพื่อนๆกดได้นะอ่ะผมก็กดใจให้คนนี้หน่อยแล้วกันนะครับ หรือจะค้นหาค้นหาเนี่ยก็สุ่มเหมือนกันนะครับ ก็จะมีด่านแนะนำประจำวันนะครับ หรือโค้ดนะ เพื่อนๆมีโค้ดก็กรอกโค้ดตรงนี้เนาะนะครับ อ่ะโหมดนี้คร่าวๆพามารู้จักประมาณนี้ละกันนะครับ